ว่าเราคิดแล้วเราทำอะไรแต่ประกอบกับที่เราดูหนังไอ้นี่เป็นแค่ตอนที่หนึ่งนะว่าถ้าเราคิดถึงอะไร มันจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา เราคิดถึงเรื่องอะไร มันก็จะเข้ามาก็นั่นก็หมายความว่าตาเรามองเห็นอะไรเราคิดอะไรเรื่องดีเรื่องไม่ดีมันก็เข้าไปใน จิตใต้สำนึกเข้าไปในจิตใจเพราะฉะนั้นเราจึงเลือกดูสิ่งที่เรา ต้องการ เรื่องที่ดีเรื่องไม่ดี เราอย่าไปดึงดูดมันเข้ามา การดึงดูดคือมัน มองด้วยตาได้ยินด้วยหู คนตีกันทะเลาะกันแต่โดยส่วนใหญ่ อย่างที่เขาบอกว่าให้เรารักษาอารมณ์ความรู้สึกดีๆเอาไว้เนี่ยให้ได้ตลอดทั้งวัน แล้วดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เปิด YouTube ดูปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไร ถ้าเกิดเราเปิดดูตลกเราเปิดดูเพลงเราอารมณ์ดีแต่ถ้าเกิดเราเปิดดูข่าว ดูความสูญเสียดูเรื่องไม่ดีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราเลือกดูแต่สิ่งที่ดี มันก็ดีแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราไปจิ้มไอ้เรื่องที่มันไม่ดีเรื่องที่เป็นข่าวเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรสารพัดเรื่องที่มันเกิดความสูญเสียเนี่ย เราก็ไปดึงดูดไอ้สิ่งที่สูญเสียเข้ามา
อืมอืม
นึกออกไหม
อืม
แล้วเราก็ไปจำไว้ในจิตใต้สำนึก
อืม
มันก็เป็นเมื่อวานที่เราได้คุยกันนะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องไม่ดึงดูดสิ่งที่มัน ไม่ดีเป็นลบเราไม่เอา ทิ้งเลยเรื่องไม่ดีทิ้งเรื่องไม่ดีทิ้ง แล้ว พอเรารู้ตรงนี้แล้วเฮ้ยแล้ว สิ่งที่เราควรจะรู้มากที่สุดคือรู้เกี่ยวกับใคร ตัวเราเองรู้เกี่ยวกับตัวของเราเอง รู้เกี่ยวกับตัวเองเพราะฉะนั้นเป้าหมาย เราจึงต้องรู้ตัวเองว่าเราจะไปที่ไหนเราจะมีเป้าหมายอย่างไร